สวัสดีค่ะ หมดยุคหน้าม้าเหล็กแล้วเข้าสู่ยุคเปิดหน้าม้ารับทรัพย์แบบฉ่ำๆค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดจะพามาส่องบรรยากาศคอนเสิร์ต BORN PINK World Tour ที่โอซาก้ากันค่ะ แบล็กพิ้งก์มีทัวร์คอนเสิร์ตที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สาม และ สี่ แต่เนื่องด้วยพี่จีซูค่ะหนึ่งในสมาชิกของวงได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้มีเพียง สาม คนเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นในเพลง Don't Know What to Do ท่อนร้องของพี่จีซู ทางทีมงานก็ได้ขึ้น วี ที อาร์ สั้นๆของพี่จีซูด้วยค่ะ ในช่วงของโซโล่ก็ใช้เปิดคลิปจากคอนเสิร์ตแสดงที่ไทย ตลอดการเล่นคอนเสิร์ตเจนนี่โรเซ่ลิซ่าก็ยังนึกถึงพี่ตลอดที่เว้นที่ว่างให้ มียื่นไมค์ให้ตอนถึงท่อนที่พี่ร้องถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ถึงอย่างนั้นสาวๆก็เต็มที่กับคอนเสิร์ตมากๆค่ะ สังเกตได้จากวีทุกคนดีดแบบขั้นสุดเลยนะคะ Energy เต็ม หนึ่งร้อย ค่ะ ใส่เต็มทุกโชว์เลย และที่สำคัญลิซ่าเปิดหน้าม้าแบบเต็มๆไม่ติดกิฟต์นะคะ ปล่อยสบายๆชิลๆสวยระมุนสบายตา มีทำผมบลอนด์รับกับทรงใบหน้าที่ไร้หน้าม้านะคะ เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ โดยเฉพาะตอนโซโล่ที่มากับชุดหนังแดงสด เซ็กซี่และสวยมากๆ ยิ่งท่อน Everyone Silent และชีนะคะ เอามือทาบปากบอกให้เงียบแบบเชิดๆ แล้วบิงคือเงียบมาก ขนาดบงยังหยุด จากนั้นก็กรี๊ดกระหึ่มกันเลยค่ะ และเซอร์ไพรส์มากกว่าคือโอซาก้ามีรถลากทำให้ member สามารถไปหาแฟนๆได้อย่างทั่วถึงค่ะ บรรยากาศภายในคอนเสิร์ตก็อบอุ่นมาก ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการทัวร์ครั้งแรกที่มีสมาชิกไม่ครบก็ตามค่ะ อีกทั้งยังเป็นคอนเสิร์ตที่น่าจดจำและเป็นตำนานตลอดไป ทุกคนเต็มที่กันมากๆ เชื่อว่าพี่จีซูต้องภูมิใจในตัวน้องๆแน่นอนค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเช่นเคย ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มากันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ